สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำ แกงฟักทองนะคะ แล้วก็ฟักนะคะ ขั้นแรกเรามาเก็บโหระพากันเลยจ้า อันนี้เป็นสวนของเราเองนะคะ มาเก็บโหระพา ชอบแบบใส่แบบโหระพาเยอะๆนะคะ เราก็เก็บไปเลยจ้า อันนี้เป็นสวนข้างบ้านเราเองนะจ๊ะ มีผักหลายชนิดเลยจ้าทุกคน มีโหระพา แมงลัก แล้วก็ มะเขือ สตรอเบอรี่ เคล โห หลายอย่างเลยทุกคน จำไม่ได้ นี่โหระพาแบบใบใหญ่ๆเลยนะคะทุกคน อันนี้เป็นโหระพาเพาะเม็ดนะคะ ใส่แบบจุกๆไปเลยจ้า จะได้หอม น่ากิน น่ารับประทานนะคะ โอเค เราไปทำกันเลย ขั้นแรกนะคะ เราใส่น้ำมันลงไปจ้า ใส่น้ำมันเสร็จนะคะ รอให้น้ำมัน ร้อนนิดนึงนะคะทุกคน โอ้ มันมีน้ำเหลืออยู่ก็จะกระเด็นนิดนึง ต่อไปใส่พริกแกงจ้าทุกคน พริกแกงนะคะ นี่เป็นพริกแกงที่ซื้อมานะคะ เราไม่ได้ตำเองนะคะ ใส่ลงไป ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะทุกคน พริกแกง คั่วให้น้องแบบมีกลิ่นหอมนะคะ แต่ไม่ต้องเปิดไฟแรงนะคะทุกคน เปิดไฟแบบอ่อนๆก็พอนะคะทุกคน คั่วนะคะ นี่ แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องคั่วนานนะคะ ต่อไปใส่กะทิเพิ่มไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวน้องจะไหม้ แล้วก็ให้กะทิ แตกมันด้วยนะคะ จะได้น่ารับประทาน แค่กลิ่นนี่ก็คือแบบ ทำให้หิวข้าวแล้วนะคะทุกคน อยากให้กลิ่นแบบผ่านทะลุจอมาจริงๆเลย แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆจ้า ให้กะทิคลุกคลิกแค่นี้นะคะ แล้วก็เราก็ต้อง ไม่ต้องคั่วนานนะคะ คั่วนานเดี๋ยวมันจะไหม้นะคะ ต่อไปเราก็ใส่ วันนี้จะใส่เป็นไก่นะคะ ทุกคนจะใส่เป็นไก่ที่เป็นส่วนสะโพกนะคะ เป็นน่องใหญ่นะคะทุกคน เราไม่ได้ใช้หมูนะคะ โอเค ใส่ไก่ลงไปเลยจ้า เราจะเอาเลาะกระดูกออกนะคะ เราก็เอาแค่ส่วนเนื้อนะคะ ใส่ไก่ลงไปผัดกับพริกแกงนะคะทุกคน ผัดให้น้องสุกนะคะ ไม่ถึงกับต้องแห้งก็ได้นะคะทุกคน ผัดแค่พอน้องสุก พลิกไปมาไปมา อันนี้เป็นกับข้าวที่แฟนชอบกินมาก อาจจะเป็น ของโปรดเมนูโปรดของใครบางคนก็ได้นะคะ เป็นกับข้าวที่อร่อยนะคะ กินข้าวหมดหม้อจริงๆนะคะ ต่อไปใส่น้ำปลานะจ๊ะ แค่พอให้เนื้อไก่มีรสชาติพอนะคะ ทุกคนใส่น้ำปลาลงไปก่อน สักประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คนๆให้น้ำปลากระจายทั่วถึงของเนื้อนะคะ กระจายทั่วเนื้อนะคะทุกคน ก็ปิดฝาให้น้องเดือดสักนิดนึงนะคะ นี่ ไก่ก็เริ่มสุกแล้วนะทุกคน ต่อไปเราก็มาใส่ผักนะจ๊ะ วันนี้ใช้เป็นฟักทองแล้วก็ฟักนะคะ เทลงไปเลยจ้า 1ถ้วยใหญ่ๆจุกๆไปเลยจ้า ฟักวันนี้เป็นฟักที่ซื้อจากตลาดนะ ฟักบ้านเรายังไม่ได้โต ยังไม่โต ยังไม่มีลูกนะคะ คือฟักหวานมากทุกคน คือไม่ต้อง คือถ้าเอาไปทำของหวาน คือไม่ต้องใส่น้ำตาลมั้งทุกคน คือมันหวานจริงๆอะ หวานแบบเหมือนเขาใส่น้ำตาลเป็นปุ๋ยอะ <chuckles> ต่อไปเราก็ใส่กะทิลงไปเลยจ้า คนๆ อันนั้นเสร็จแล้วก็ใส่กะทิลงไปเลยทุกคน ให้พอท่วมน้องนะคะ ท่วมผักนะคะทุกคน ใส่เสร็จแล้วก็ปิดฝา รอให้น้องเดือดนะจ๊ะ แล้วก็เช็คดูนะคะว่าสุกหรือยัง กลิ่นนี่ทะลุจอมาเลยจ้า ตอนนี้หิวข้าวรอบดึกแล้วจ้า โอเค น้องยังไม่สุกดีนะคะทุกคน แล้วก็ปิดฝาไว้ก่อนเลยจ้า ให้น้องสุกนะคะ โอเค เริ่มแบบสุกนิดๆแล้วนะทุกคน ต่อไปเราก็ปรุงรสเลยจ้า ใช้ชูรส ใส่ตามชอบเลยนะจ๊ะ ต่อไปก็น้ำปลานะคะ อีกประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ ปรุงตามรสชาติที่ตัวเองกินเลยนะคะทุกคน แล้วก็รสดีค่อยๆใส่ ค่อยๆชิมนะคะ เราจะได้รสชาติที่เราต้องการนะคะ อย่าแบบใส่แบบเยอะไปเลย เดี๋ยวเราจะแก้ยากนะคะทุกคน ใส่ลงไปเลย แล้วก็คนๆให้น้องเข้ากันนะคะ ให้เครื่องปรุงเข้ากันให้ทั่วถึงนะจ๊ะทุกคน ก็กดผักให้จมนะคะ จมกับน้ำกะทินะคะทุกคน แล้วก็รอให้น้องเดือดแล้วก็สุกนะคะ นี่ก็เริ่มสุกแล้วนะ ต่อไปก็ใส่ใบมะกรูดกับพริกหั่นเฉียงนะคะทุกคน ตกแต่งเพื่อความสวยงามแล้วก็กลิ่นหอมนะคะ แล้วก็สมุนไพร ใบมะกรูดนะคะ เป็นสมุนไพรไทยนะคะทุกคน แล้วคนๆๆให้เข้ากันน้องก็สุกน่าทานมากแล้วทุกคน แค่นี้ก็แบบ ต่อไปเราก็มาประดับตกแต่งให้น่ารับประทานอีกทีนึงด้วยการใส่ใบโหระพานะคะ ใส่ลงไปคือแบบหอมมาก ทำให้มีกลิ่นหอมน่ารับประทานแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะโหระพา ใส่แบบจุกๆไปเลยจ้า 1กำใหญ่ไปเลย ไม่ได้เด็ดก้านออกก็จะมาเด็ดทีหลังนะคะทุกคน เพราะว่า <coughs> เด็ดมาเป็นก้านใหญ่เลยนะคะทุกคน ใส่ลงไปเลยจ้า ใส่เป็นกำใหญ่แต่พอคนอีกทีนึงก็หายไปหมดเลยจ้าทุกคน มันหดหมด คนไปเลยจ้าทุกคน น่าทานมาก ก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องมีกะบุ๋มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย